สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรม คำพุทธะ อิติปิ แม้เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์ บัดนี้ เราผู้โคตมโคต เจริญแล้วในศากยตระกูล เคยตั้งความเพียรไว้ ได้บรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นครของเราชื่อกบิลพัส บิดาของเราเป็นราชา ชื่อสุทโธทนะ มารดาผู้ให้กำเนิดเรา ชื่อมายาเทวี เราอยู่ครองเรือน29ปี มีปราสาทสูงสุด3หลัง ชื่อสุจันทะ โกกนุทะ และโกนจัก มีหญิงประดับดีแล้ว40,000 นาง มีนารีผู้เป็นชายา ชื่อยโสธรา ลูกของเราชื่อราหุล เพราะได้เห็นนิมิตทั้งสี่ เราจึงออกด้วยม้าเป็นพาหนะ ทำความเพียรถึง6 ปี เราทำสิ่งที่ใครๆทำได้ยาก เราเป็นผู้ชนะ ประกาศธรรมจักร ที่ป่าอิสิปตนะ เมืองพาราณสี เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อโคตมะ เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นอัครสาวก2 รูป ชื่อโกลิตะ และอุปติสะ อุปถากผู้ใกล้ชิดของเรา ชื่ออานนท์ ภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกาสองรูป ชื่อเขมาและอุบลวรรณา อุบาสกผู้เป็นอัคร อุปถากสองคน ชื่อจิตตะ และหัตถาลวกะ อุบาสิกาผู้เป็นอัคร อุปถายิกาสองคน ชื่อนันทมาตาและอุตรา เราได้บรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุดณ ควงแห่งไม้อัสสัตถะ ในภัททกัปนี้ ในบัดนี้ เราเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ในบัดนี้ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ เป็นกษัตริย์โดยชาติ บังเกิดแล้วในขัตติยสกุล ในบัดนี้ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะโดยโคตร คือนามสกุล เป็นโคตมะโคตร คือนามสกุลโคตมะ ในบัดนี้ ประมาณอายุไขแห่งสัตว์ในยุคของเราสั้นมาก ผู้เป็นอยู่ได้นาน ก็100 ปีเป็นอย่างยิ่ง ที่เกิน100 ปีขึ้นไป มีน้อยนัก ในบัดนี้ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ตรัสรู้ณควงแห่งไม้อัสสัตถะ ในบัดนี้ สาวกสองรูปมีนามว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ เป็นอัคร สาวกคู่เลิศของเรา ในบัดนี้ สาวกสันนิบาตของเรามีเพียงครั้งเดียว และมีภิกษุ ถึง 1,250 รูป สังฆสันนิบาตแห่งสาวกของเราในครั้งนั้น ผู้เข้าร่วมประชุม ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพทั้งสิ้น ในบัดนี้ ภิกษุผู้เป็นอุปถากใกล้ชิดของเรา ชื่ออานนท์ จัดเป็นอุปถากอันเลิศ ในบัดนี้ พระราชานามว่าสุโธทนะ เป็นบิดาของเรา พระเทวีนามว่ามายา เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดแก่เรา และก่อนชื่อกบิลพัส เป็นราชธานี แห่งบิดาของเรา เมื่อใด โพธิสัตว์ จุติจากหมู่เทพ ชั้นดุสิต มีสติสัมปชัญญะ ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา เมื่อนั้น แผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะท้าน ย่อมสั่นสะเทือน เมื่อใด โพธิสัตว์ กำลังก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในการนั้น เทพบุตรทั้งหลาย ย่อมทำการอารักขาในทิศทั้งสี่แก่โพธิสัตว์ โดยประสงค์ว่า มนุษย์หรืออมนุษย์ หรือใครๆก็ตาม อย่าได้เบียดเบียนโพธิสัตว์ หรือมารดาแห่งโพธิสัตว์เลย ในการใด ที่โพธิสัตว์ ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในการนั้น มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมเป็นผู้มีศีลอยู่เป็นปกติ เป็นผู้เว้นจากปาณาติบาต เว้นจากอทินนาทาน เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นจากมุสาวาท เว้นจากสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท ในการใด ที่โพธิสัตว์ ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในการนั้น มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมไม่มีความคิดอันเจือด้วยกามคุณ ในบุรุษทั้งหลาย อันหนึ่ง มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมเป็นผู้ที่บุรุษใดๆ ไม่คิดจะล่วงเกินด้วยจิตอันกำหนัด ในการใด ที่โพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในการนั้น มารดาแห่งโพธิสัตว์ เป็นผู้มีลาภ ด้วยกามคุณทั้งห้า มารดาแห่งโพธิสัตว์นั้น อิ่มเอิบเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้า ให้เขาบำเรออยู่ ในการใด ที่โพธิสัตว์ ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในการนั้น มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมไม่มีอาพาธใดๆ มีความสุข ไม่อ่อนเพลีย อันหนึ่ง มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมแลเห็นโพธิสัตว์ ผู้อยู่ในครรภ์ของมารดา มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ มีอินทรีย์ไม่ทราม เหมือนอย่างว่า แก้วไพฑูรย์ อันงดงามโชติช่วงสดใส เจรไนดีแล้ว มีด้ายร้อยอยู่ในแก้วนั้น สีเขียวเหลืองแกมเขียว แดงขาว หรือเหลืองก็ตาม บุรุษที่ตายังดี เอาแก้วนั้นวางบนฝ่ามือแล้ว ย่อมมองเห็นชัดเจนว่า นี้แก้วไพฑูรย์อันงดงาม โชติช่วงสดใส เจรไนดีแล้ว นี้ด้าย ซึ่งร้อยอยู่ในแก้วนั้น จะเป็นสีเขียวเหลืองแกมเขียว แดงขาวหรือเหลืองก็ตาม ฉันใดก็ฉันนั้น ที่มารดาแห่งโพธิสัตว์ เป็นผู้ไม่มีอาพาธ มีความสบายไม่อ่อนเพลีย และเห็นโพธิสัตว์ผู้นั่งอยู่ในครรภ์ มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ มีอินทรีย์ไม่ทรามดังนี้ หญิงอื่นๆอุ้มครรภ์ไว้9 เดือนบ้าง10 เดือนบ้างจึงจะคลอด ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์ไม่เป็นเช่นนั้น ย่อมอุ้มครรภ์ไว้10 เดือนเต็มทีเดียวแล้วจึงคลอด ก็หญิงอื่นๆย่อมนั่งคลอดบ้างนอนคลอดบ้าง ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์ หาเป็นอย่างนั้นไม่ มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมยืนคลอดโพธิสัตว์ ในการใด โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น เทวดาทั้งหลาย ย่อมเข้ารับก่อน ส่วนมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเข้ารับต่อภายหลัง ในการใด ที่โพธิสัตว์ ออกมาจากท้องแห่งมารดา ยังไม่ทันถึงพื้นดิน เทพบุตรทั้งสี่ ย่อมรับเอามาวาง ตรงหน้าแห่งมารดา ทูลว่า แม่เจ้าจงพอพระทัยเถิด บุตรอันมีศักดาใหญ่ของแม่เจ้าเกิดแล้ว ในการใด โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น เป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือก ไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือด ไม่เปื้อนด้วยหนอง ไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดๆ เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียว เหมือนอย่างว่าแก้วมณีที่วางอยู่บนผ้าเนื้อเกลี้ยง อันมาแต่แคว้นกาสี แก้วก็ไม่เปื้อนผ้า ผ้าก็ไม่เปื้อนแก้ว เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่ามันเป็นของสะอาดหมดจดทั้งสองอย่าง ฉันใดก็ฉันนั้น ที่โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา เป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือก ไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือด ไม่เปื้อนด้วยหนอง ไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดๆ เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียว ในการใด โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น ท่อธารแห่งน้ำสองท่อ ปรากฏจากอากาศ เย็นท่อหนึ่ง ร้อนท่อหนึ่ง อันเขาใช้ในกิจอันเนื่องด้วยน้ำแก่โพธิสัตว์ และแก่มารดา โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้ เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ มีพระพักตร์ทางทิศเหนือ ก้าวไป7 ก้าว มีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องบน ย่อมเหลียวดูทิศทั้งหลาย และกล่าวอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ ย่อมไม่มีดังนี้ ในการใด ที่โพธิสัตว์คลอดจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งกว่าอานุภาพ ของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตะนรก อันโล่งโถงไม่มีอะไรปิดกั้น แต่มืดมนอนธการ หาการเกิดแห่งแสงสว่างไม่ได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้น แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ในที่นั้น รู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้น พากันร้องว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ผู้อื่นที่อยู่ในที่นี้ ก็มีเหมือนกันหรือนี่ดังนี้ และหมื่นโลกธาตุนี้ ก็หวั่นไหว สั่นสะท้านสะเทือน แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก เกินกว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลาย จะบันดาลได้ เมื่อใดโพธิสัตว์ มีสติสัมปชัญญะ ออกจากท้องแห่งมารดา เมื่อนั้น แผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะท้านสะเทือน ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษ ผู้ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ32ประการ ย่อมมีคติเป็นสอง หาเป็นอย่างอื่นไม่ คือถ้าเป็นฆราวาส ย่อมเป็นจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจรดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการย่อมเกิดแก่มหาบุรุษนั้น คือจักแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว กระบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด มีบุรุษผู้กล้าหาญ มีแววแห่งคนกล้า อันใครๆจะย่ำยีไม่ได้ ตามเสด็จกว่า 1,000 มหาบุรุษนั้น ชนะแล้วครอบครองแผ่นดิน มีมหาสมุทรเป็นที่สุดโดยรอบ ไม่มีหลักต่อเสี้ยนหนาม เป็นผู้มั่งคั่งเบิกบานเกษมร่มเย็น ปราศจากเสนียดคือโจร ทรงครอบครองโดยธรรม อันสม่ำเสมอ มิใช่โดยอาชญาและศาสตรา แต่ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกื้อกูลด้วยเรือน ย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องปกปิดนั้นเปิดแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลายมหาปุริสลักษณะ32ประการนั้น เล่าไหนเล่า คือ 1. มหาบุรุษ มีพื้นเท้าสม่ำเสมอ มหาบุรุษ ที่ฝ่าเท้ามีจักเกิดแล้วมีซี่ตั้งพัน พร้อมด้วยกงและดุม มหาบุรุษมีส้นเท้ายาว มหาบุรุษ มีข้อนิ้วยาว มหาบุรุษ มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนละมุน มหาบุรุษ มีลายฝ่ามือฝ่าเท้าดุจตาข่าย มหาบุรุษมีข้อเท้าอยู่สูง มหาบุรุษมีแข้งดุจแข้งเนื้อทราย มหาบุรุษ ยืนไม่ย่อตัวลงแตะเข่าได้ด้วยมือทั้งสอง มหาบุรุษ มีองคชาตตั้งอยู่ในฝัก มหาบุรุษมีสีกายดุจทอง คือมีผิวหนังดุจทอง มหาบุรุษ มีผิวหนังละเอียด ละอองจับไม่ได้ มหาบุรุษ มีขนขุมละเส้น เส้นหนึ่งหนึ่งอยู่ขุมหนึ่งหนึ่ง มหาบุรุษมีปลายขนช้อนขึ้น สีดุจดอกอัญชัน ขึ้นเวียนขวา มหาบุรุษ มีกายตรงดุจกายพรหม มหาบุรุษมีเนื้อนูนหนาในที่7แห่ง คือที่หลังมือหลังเท้าบ่าและคอ มหาบุรุษมีกายข้างหน้าดุจราชสีห์ มหาบุรุษมีหลังเต็มไม่มีร่องหลัง มหาบุรุษมีสวดทรงดุจต้นไทรกายกับวาเท่ากัน มหาบุรุษมีคอกลมเกลี้ยง มหาบุรุษมีประสาทรับรสอันเลิศ มหาบุรุษมีคางดุจคางราชสีห์ มหาบุรุษมีฟัน40ซี่บริบูรณ์ มหาบุรุษมีฟันเรียบเสมอกัน มหาบุรุษมีฟันสนิทชิดกัน มหาบุรุษ มีเขี้ยวสีขาวงาม มหาบุรุษมีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ มหาบุรุษมีเสียงดุจเสียงพรหม พูดเหมือนนกกระวิก มหาบุรุษมีตาเขียวสนิทคือสีนิล มหาบุรุษมีตาดุจตาวัว มหาบุรุษมีอุณาโลมบางคิ้วขาวอ่อนเหมือนสำลี มหาบุรุษมีศีรษะรับกับกรอบหน้า นี่แหละเป็นมหาบุริสลักษณะ32ประการ ของมหาบุรุษ ภิกษุทั้งหลาย เราเป็นผู้ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ละเอียดอ่อนอย่างที่สุด ดังเราจะเล่าให้ฟัง คือเขาขุดสระสามสระ ในวังแห่งบิดาของเรา ในสระหนึ่งปลูกบัวอุบล คือบัวเขียว สระหนึ่งปลูกบัวปทุมคือบัวหลวง สระหนึ่งปลูกบัวบุญตริกคือบัวขาว เพื่อประโยชน์แก่เรา มิใช่ว่าจันอย่างเดียว ที่เขาใช้ ที่มาแต่เมืองกาสี ถึงผ้าโพก เสื้อผ้านุ่งผ้าห่ม ก็ล้วนมาแต่เมืองกาสี เขาคอยกั้นเสวตฉัตรให้เรา ด้วยหวังว่าความหนาวความร้อน ละอองหญ้า หรือน้ำค้าง อย่าได้ถูกต้องเรา ทั้งกลางวันและกลางคืน มีปราสาทสำหรับเราสามหลัง หลังหนึ่งสำหรับฤดูหนาว หลังหนึ่งสำหรับฤดูร้อน และหลังหนึ่งสำหรับฤดูฝน เราอยู่บนปราสาทสำหรับฤดูฝน ตลอด4 เดือนฤดูฝน ให้เขาบำเรออยู่ด้วยดนตรี อันปราศจากบุรุษ ไม่ลงจากปราสาท ในวังของบิดาเรา เขาให้ข้าวสุกแห่งข้าวสาลี เจือด้วยเนื้อแก่ทาสและคนงานอันดาษดื่น เช่นเดียวกันกับที่ที่อื่นเขาให้ข้าวปลายเกรียนกับน้ำส้มแก่พวกทาสและคนใช้ เมื่อเราเพียบพร้อมไปด้วยการได้ตามใจตัวถึงเพียงนี้ มีการได้รับการประคบประหงมถึงเพียงนี้ ความคิดก็ยังบังเกิดแก่เราว่า ปุถุชน ที่มิได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องแก่ ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นแก่ ก็นึกอิจฉาระอารังเกียจสะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเองเสียบ้างเลยว่า ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องแก่ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้แต่เมื่อจะต้องแก่ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้แล้วจะมาลืมตัวอิจฉาระอาใจสะอิดสะเอียนไม่เห็นคนอื่นแก่นั้นไม่เป็นการสมควรแก่เรา เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในความหนุ่มของเราได้หายไปหมดสิ้น ปุถุชนที่ไม่ได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นเจ็บไข้ ก็นึกอิจฉาระอารังเกียจสะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเองเสียเลย ว่าถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องเจ็บไข้ จะไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้แล้วจะมาลืมตัวอิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นเจ็บไข้นั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในความไม่มีโรคของเรา ก็หายไปหมดสิ้น ปุถุชนที่ไม่ได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นตาย ก็อิจนาระอารังเกียจสะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเองบ้างเลย ว่า ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องตาย จะไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้แล้ว จะมาลืมตัว อิจนาระอาใจสะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นตายนั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในความมีชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ก็ได้หายไปหมดสิ้น ครั้นก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ แม้เป็น ผู้มีสติ ระลึกได้ว่า กามทั้งหลายมีรสที่น่ายินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษร้ายแรง มีอยู่ในกามนั้นอย่างยิ่ง แต่ว่าเรานั้น ก็ยังไม่บรรลุสุขอันเกิดจากปีติ หรือธรรมอื่นที่สงบยิ่งไปกว่าปีติสุขนั้น นอกจากแต่เสวยกามอย่างเดียว และอกุศลธรรมอย่างเดียว เราจึงเป็นผู้หมุนกลับจากกามไม่ได้ ไม่รู้แจ่มแจ้งในกามทั้งหลายอยู่เพียงนั้น แต่ว่าเมื่อใดเป็นนั้นว่า เราได้เห็นข้อนี้อย่างดี ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงว่า กามทั้งหลายมีรสที่น่ายินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษร้ายแรง มีอยู่ในกามนั้นอย่างยิ่งแล้ว เมื่อนั้น เราก็เป็นผู้ไม่หมุนกลับมาสู่กามทั้งหลาย รู้จักกามทั้งหลายอย่างแจ่มแจ้งได้ ในโลกนี้ ครั้นก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ตนเองมีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความแก่เป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความตายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความโศกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นต้น มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นที่สุดเป็นธรรมดา กล่าวคือบุตรและภรรยา ทาสหญิงทาสชาย แพะแกะไก่สุกร ช้างม้าโคลา ทองและเงิน สิ่งที่มนุษย์เข้าไปเทิดทูนเอาไว้ เหล่านี้แหละชื่อว่า เป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ซึ่งคนในโลกนี้พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ ในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งทำให้ตนทั้งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ทำไมเนาะ เราซึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว จะต้องไปมัวแสวงหา สิ่งที่มีความเกิด ความแก่ความตาย ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองอีก ฉะไหนหนอ เราผู้มีความเกิด มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ครั้นได้รู้ถึงโทษอันต่ำทราม ของการมีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี้แล้ว เราพึงแสวงหานิพพาน อันไม่มีความเกิด อันเป็นธรรมที่เกษมจากเครื่องร้ายรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเถิดดังนี้ เรานั้น โดยสมัยอื่นอีก ยังหนุ่มเดียวเกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยความหนุ่มที่กำลังเจริญ ยังอยู่ในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย พากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมน้ำฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว ความคิดอันนี้ ได้เกิดมีแก่เราว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง ผู้อยู่ครองเรือน จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดดีแล้วโดยง่ายนั้นไม่ได้เลย ถ้าไฉนเราจะพึงปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมน้ำฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้ ความรู้สึกได้เกิดขึ้นภายในใจว่า ชื่อว่าความสุขแล้ว ใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายไม่มี ความสุขเป็นสิ่งที่ใครๆบรรลุได้โดยยากดังนี้ ครั้นสมัยอื่นอีก เรานั้นยังหนุ่มเดียว เกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยเยาว์อันเจริญในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย กำลังพากันร้องไห้ น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมน้ำฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว เรานั้น มีอายุได้30หย่อนหนึ่งโดยวัยคือ29ปี ได้ออกบรรพชา แสวงหาอยู่ว่า อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นกุศล ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 MHz และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์